น้องมันทับขาแม่ไม่เจ็บบอกเขา
ยกขึ้นอาย
น้องมันทับขาแม่ไม่เจ็บบอกเขา
ยกขึ้นอาย
เออ ทำงานบ่เนี่ย อ๋อแค่ไรเลย
มาน้องมาเลยแข็งแรงเลย
แข็งแรงเลย แข็งแรงเลย โอ้โห เมื่อไปไหนเราอะไรก็รถ
อ๋อ จ้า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 งั้น
ให้เอาตีนพ่อใส่หัวก่อนอ่ะ
ขอโทษที่แย่งกินขนม
อาติ
เจ้าอ่ะบาปกว่า
เออเออ
อ่าอภัยให้นะเด้อพ่อเด้อ
เออเป็นไง
อนาคตให้ก็ให้ข้ออันไออนาคตให้ก็ให้
ให้หายให้
มันทานมันเริ่มมันขยับไปเรื่อย
ฟันไม่ได้เดี๋ยวหนูไม่มีฟันเคี้ยวข้าว
อาบน้ำให้ตาก่อน
มัน ผ่านแล้วมัน
พูดดี
มันพูดเป็น มันพูดเป็น พอแล้ว
โอสิกรรมทางโออภัยคนเจ้าเธอซี่
ขอโทษขออภัยให้ลูกให้หลานเด้อพ่อเด้
พวกคนเจ้าเธอซี่มันเกิด
อ
จุดอนากบาลเนาะ
ขอโทษดัง
ขอโทษ
น้องมันทับขาแม่ไม่เจ็บบอกเขา
ยกขึ้นอาย
ไม่ได้หรอกต้องใช้ตังค์ถึงจะหาย
กินไม่ได้ต้องใช้ตังค์
จะกินไม่ได้ต้องใช้ตังค์อย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยใช้ทีละห้าหกหมื่นเอาที่ไหนอะลูก
แค่นี้แล้วกันเด้อเดี๋ยวหนูจะรดน้ำให้แกก่อนงั้น จ้ะจ้าจ้าจ้า โอสิกรรมทางโออภัยคนเจ้าเธอซี่
ขอโทษขออภัยให้ลูกให้หลานเด้อพ่อเด้
พวกคนเจ้าเธอซี่มันเกิด
อ
จุดอนากบาลเนาะ
ขอโทษดัง
ขอโทษ
ลืมบัดชื่อหน้าทันทีเลย
เป็นน้ำมันกว่า
มีกระเป๋าจำเนี่ยมันมีกระเป๋ายำเนาเบะเจาะเบะแผลปรับเลยนะเต้ มันทานมันเริ่มมันขยับไปเรื่อย
ฟันไม่ได้เดี๋ยวหนูไม่มีฟันเคี้ยวข้าว
อาบน้ำให้ตาก่อน
มัน ผ่านแล้วมันขยับไปเรื่อยมันก็ปวดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ต้อง
เอา
จะเลื่อนลุงเรื่องคืน
แต่เจี๊ยเจี๊ยแต่เจริญรุ่งเรือง
อืม อ่ะน้องมารับไป
สุขสบายทุกคนทุกคน
เอา
จะมีความสุขมีความอยาก
เอาเปียกๆให้ปู่อาบน้ำใหม่
ให้ใจ ลูกจำชัวบานโอ้ย ขยับไปเรื่อยมันก็ปวดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ต้อง
เอา
จะเลื่อนลุงเรื่องคืน
แต่เจี๊ยเจี๊ยแต่เจริญรุ่งเรือง
อืม อ่ะน้องมารับไป
สุขสบายทุกคนทุกคน
เอา
จะมีความสุขมีความอยาก
เอาเปียกๆให้ปู่อาบน้ำใหม่
ให้ใจขยับไปเรื่อยมันก็ปวดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ต้อง
แค่นี้แล้วกันเด้อเดี๋ยวหนูจะรดน้ำให้แกก่อนงั้น จ้ะจ้าจ้าจ้า ขอให้เย็นสดชื่นเหมือนดังน้ำที่หยาดรถพ่ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่กับลูกหลานไปโด นๆสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะล้าง
ขยับไปเรื่อยมันก็ปวดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องถอนมันดอก
อืมไม่ต้อง
กินยาเอ๊ลืมยาเนี่ย อ่าร้านสติมันบอกเลยลืมชื่อมันเลยมี ร้านมีสมมติ ถอนมันเด้อมันขยับไปเรื่อยอาบน้ำให้ตาก่อน
ฟันไม่ได้เดี๋ยวหนูไม่มีฟันเคี้ยวข้าว
มัน ถอนแล้วมัน เออ ทำงานบ่เนี่ย อ๋อแค่ไรเลย
โอเค มาน้อง
รวยขึ้นรวยขึ้นไม่อยากให้จนหรอก
อาบที่แล้ว อาบที่แล้วอาบทั้งตัววันเนี้ยแล้วตาก็ไปอาบน้ำใหม่
สุขให้มีความเจริญ
พูนเป็นทั้งบนน้ำอาบ
เออ สุขสบายดีทุกคนแหละไปกินหาวันใดก็ให้แต่มันหลับด้วยทุกคนทุกคนเลย
ไหนผิดอันไหนถูกก็คอยเอาอ่า
เออไม่เป็นไร
โหสิกรรมโอยทานโอยอภัยคนเจ้าเธอซี
ขอโทษขออภัยให้ลูกหลายๆเด้อพอเด้
พวกคนเจ้าเธอซีมันก็
อ
จุดอนากบาลโน
ขอโทษดัง
ขอโทษ
รี
เป็นน้ำมันกว่า
บัดชื่อหน้าทันทีเลย มีกระเป๋าจำเนี่ยมันมีกระเป๋ายำเนาเบะโตเบะแผลปรับเลยนะเต้
โหสิกรรมโอยทานโอยอภัยคนเจ้าเธอซี
ขอโทษขออภัยให้ลูกหลายๆเด้อพอเด้
พวกคนเจ้าเธอซีมันก็
อ
จุดอนากบาลโน
ขอโทษดัง
ขอโทษ
ไม่ได้หรอกต้องใช้ตังค์ถึงจะหาย
กินไม่ได้ต้องใช้ตังค์
จะกินไม่ได้ต้องใช้ตังค์อย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยใช้ทีละห้าหกหมื่นเอาที่ไหนอะลูก
ไม่ได้หรอกต้องใช้ตังค์ถึงจะหาย
กินไม่ได้ต้องใช้ตังค์
จะกินไม่ได้ต้องใช้ตังค์อย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยใช้ทีละห้าหกหมื่นเอาที่ไหนอะลูก
ขอให้เย็นสดชื่นเหมือนดังน้ำที่หยาดรถพ่ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่กับลูกหลานไปโด นๆสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะล้างแรงเฮ้ยแข็งแรงเฮ้ย
ไปได้เลย ไปได้เลย โอ้โห เมื่อไปไหนเราอะไรก็รถ
จ้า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 งั้น
รี
เป็นน้ำมันกว่า
บัดชื่อหน้าทันทีเลย มีกระเป๋าจำเนี่ยมันมีกระเป๋ายำเนาเบะโตเบะแผลปรับเลยนะเต้ ขยับไปเรื่อยมันก็ปวดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ต้อง
แค่นี้แล้วกันเด้อเดี๋ยวหนูจะรดน้ำให้แกก่อนงั้น จ้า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 
ให้เอาตีนพ่อใส่หัวก่อนอ่ะ
ขอโทษที่แย่งกินขนม
อาติ
เจ้าอ่ะบาปกว่า
เออเออ
อ่าอภัยให้นะเด้อพอเด้อ
อนาคตให้ก็ไอ้ข้ออันไอ้อนาคตให้ก็ไอ้แค่นี้แล้วกันเด้อเดี๋ยวหนูจะรดน้ำให้แกก่อนงั้น
ให้หายให้
จ้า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 
พูดดี
มันพูดเป็น มันพูดเป็น
แล้วน้ำนมหอมไปแล้วคนนี้เหรอ
ล้างตีน
ลืมบัดชื่อหน้าทันทีเลย
เป็นน้ำมันกว่า
มีกระเป๋าจำเนี่ยมันมีกระเป๋ายำเนาแบะเจาะแบะแผลปรับเลยนะเต้
ตีน
อันนี้ล้างตีน
เนี่ยล้างตีนหายปวดฟันเลยเอาตีนใส่หัว
ล้างขา
อ่าเอาตีนใส่หัว
อ่ะ อ่ะหายปวดฟันไวๆเด้อ
รวยขึ้นรวยขึ้นไม่อยากให้จนหรอก
อาบที่แล้ว อาบที่แล้วอาบทั้งตัววันเนี้ยแล้วตาก็ไปอาบน้ำใหม่
ความสุขให้มีความเจริญ
ปูนเป็นถังบนน้ำอาบ
เออ สุขสบายดีทุกคนเลยไม่ต้องถอนมันดอก
อืมไม่ต้อง
กินยาเอ๊ลืมยานะ อ่าร้านสติมันบอกเลยลืมชื่อมันเลยมี ร้านมีผมบอก
โหสิกรรมทานโอยอภัยคนเจ้าเธอซีไอ้พวกคนเจ้าเธอซีมันเกิด
ขอโทษขออภัยลูกหลายๆเด้อพอเด้ อ
จุดอนากบาลเนาะ
ขอโทษรัง
ขอโทษ
ดูจำชัวบานโอ้ย มันถอนมันเริ่มมันอยากไปเรื่อย
ฟันไม่ได้เดี๋ยวไม่มีฟันเคี้ยวข้าว
อาบน้ำให้ตาก่อน
มัน ถอนแล้วมันไปกินหาบันไดหาแต่มันหลับด้วยทุกคนทุกคนเลย
ไหนผิดอันไหนถูกก็คอยเอาอ่า
เออมันไปได้เลย
แข็งแรงเฮ้ยแข็งแรงเฮ้ย
ไปได้เลย โอ้ เมื่อไปไหนเราอะไรก็รถ
จ้า
เออดีครับ
จ้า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 งั้น
ลูกกันวัด
เจ้าส่งสมาลาโทษเด้อ
บ้านกาโพ
เอ
อานาทีเธอ
ก็ได้
อ
ขอ
กาไป
สบายสบายสบายมีตลอดปลอดภัย แต่มีทุกข์มีเวรมีกัน ดูจำชัวบานโอ้ย เออ ทำงานบ่เนี่ย อ๋อใครเลยเลย
โอเค มาน้อง
ลูกกันวัด
เจ้าส่งสมาลาโทษเด้ออานาทีเธอขอ
บ้านกาโพก็ได้ กาไป
สบายมีตลอดปลอดภัย แต่มีทุกข์มีเวรมีกัน ไม่ต้องถอนมันดอก
อืมไม่ต้อง
กินยาเอ๊ลืมยานะ อ่าร้านสติมันบอกเลยลืมชื่อมันเลยมี ร้านมีผมบอก
แล้วน้ำนมหอมไปแล้วคนนี้เหรอ
ล้าง
ยักไปเรื่อยมันก็ปวดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ต้อง
ตีน
อันนี้ล้างตีน
เนี่ยล้างตีนหายปวดฟันเลยเอาตีนใส่หัว
ล้างขา
อ่าเอาตีนใส่หัว
อ่ะ อ่ะหายปวดฟันไวๆเด้อ
ไม่ต้องถอนมันดอก
อืมไม่ต้อง
กินยาเอ๊ลืมยานะ อ่าร้านสติมันบอกเลยลืมชื่อมันเลยมี ร้านมีผมบอก มันถอนมันเริ่มมันอยากไปเรื่อย
ฟันไม่ได้เดี๋ยวไม่มีฟันเคี้ยวข้าว
อาบน้ำให้ตาก่อน
มัน ถอนแล้วมัน ลืมบัดชื่อหน้าทันทีเลย
เป็นน้ำมันกว่า
มีกระเป๋าจำเนี่ยมันมีกระเป๋ายำเนาโคเบะเจาะเบะแผลปรับเลยนะเตรวยขึ้นรวยขึ้นไม่อยากให้ขึ้นหรอก
อาบเสร็จแล้ว อาบเสร็จแล้วอาบทั้งตัววันเนี้ย ตาก็ไปอาบน้ำใหม่
ขอจบให้มีความเจริญ
พูนเป็นทั้งเป็นน้ำอาบ
เออ สุขสบายดีทุกคนแหละ
ขอให้เย็นสดชื่นเหมือนดังน้ำที่หยาดรถพ่ออยู่เย็นเป็นสุขเด
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่กับลูกหลานไปโด้ นๆสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะล้าง
อ
ไม่ต้องถอนมันดอก กินยา